เปิดทุเรียนนะครับ
นี่พันธุ์อะไรครับเนี่ย
พันธุ์ทุเรียนป่าทุเรียนป่า
ทุเรียนป่าทุเรียนป่า
ครับ
ใช้เครื่องปอก นี่สวยมากเลยครับคุณผู้ชม นี่คือคุณชยะประธานแปลงใหญ่ทุเรียนของ
เบตงครับ
เบตงครับ
ครับ
นี่เรามาชิมทุเรียน
นี่ทุเรียนป่านะครับ
ทุเรียนป่า
เป็น
ครับ
เนื้อก็ โอเคนะครับแต่มัน
ครับ
เหมาะสำหรับคน ภาคใต้
ภาคใต้
แต่ไม่เหมาะสำหรับ
คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพเพราะว่าคนกรุงเทพมัน หำ
ห้ามกามไอ้นี่กินแบบว่าเนื้อเนี่ยนั่นๆหน่อย
แฉะนิดนึงแฉะนิดนึง
นี่คือผมให้คนเทพดูหน้าตาของ เนื้อทุเรียนหน่อยนะฮะเนี่ยสวยมากเป็นทุเรียนป่าเลยครับ
ครับทุเรียนป่าครับ
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมดูผลงานการกินของพวกเรา นี่ครับนี่ครับนิดเดียวครับ นำโดยเกษตรอำเภอ
ครับ
นี่คนนี้เลยเกษตรอำเภอ
รสชาติเยี่ยมมากครับ
รสชาติเยี่ยมมากเลย
ของทุเรียนป่าของที่นี่เนี่ยก็จะเป็นรสชาติแบบลักษณะละมุนลิ้นหน่อย
ทุเรียนป่าครับอันนี้ทุเรียนป่านี่
ทุเรียนที่มาจากไหนครับเนี่ย
ของที่สวนครับ
ของทุเรียนบ้านนี่นิยมปลูกกันเยอะไหมครับ
เพราะเป็นทุเรียน ที่เขามีกันทั่วไปเนี่ย
โอ้
สมัยก่อนคือยังไม่ได้ปรับปรุงพันธุ์เขาก็เหลือไว้
เหลือไว้โชคดีนะได้คนรุ่นหลังได้รับประทาน
ก็เราอยากให้คนที่ปลูกทุเรียนในพื้นที่นี้นะมีการ
พัฒนา
พัฒนา
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ตอนนี้การความมือฮาแล้วก็ทุกแปลงเดี๋ยวนี้ได้ตังค์หมดได้เงินหมด
ได้กันหมด
แล้วก็มีการพัฒนาจากที่โอ้ถ้าได้สัก500,000ได้สัก50,000 100,000ก็
โอเคแล้ว
โอเคแล้วแต่ตอนนี้เขาพูดหลักล้านหลัก10 ล้านแล้ว
โอ้โหนี่ครับคืออาชีพของพี่น้องเกษตรกรจากเดิมหลักหมื่นตอนนี้หลักแสนหลักล้านแล้วรายได้จากทุเรียน
หลักแสนไม่พูดแล้วครับ
ไม่พูดเรื่องแสนแล้วเงินแสนแล้ว
ไม่พูดแล้วครับพูดไปเลย
จากการที่เราได้พัฒนารวมตัวกันเป็น
ใส่การจัดการ
รวมกัน
แปลงใหญ่
ไปนิดหน่อย
นี่ภายใต้การนำของเกษตรเนี่ย
อ๋อใส่ โอ้ต้องชมเชยเกษตรอำเภอเลยนะคนนี้เลยคนหนุ่มรุ่นใหม่
ถ้าทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่
อ๋อช่วยกันมา
ช่วยกันมาตลอด
โอ้นี่เป็นเยี่ยมมากจับมือครั้ง
ครับ ใช่เรา
<laughs> สุดยอดเลย
ครับเราก็อยากให้
ครับ
คุณ นโยบายของเราชัดเจนก็คือทุเรียน ต้องไปตก
ต้องเบตง
ครับต่อไปอนาคตนี้ทุเรียนจะต้องมีการพัฒนา
มาเบตงไม่กินทุเรียนถือว่ามาไม่ถึง
จนถึง
จนถึง
เพราะตอนนี้เรายังไม่ถึงสุดยอด
โอเคเรายังมีพัฒนาได้อีก
ต้องพัฒนาอีกสักประมาณอีกสัก3 ปีผมบอกว่าถ้าไม่มาเบตงคำนี้พูดได้เลย
ผิดเลย
ผิดถ้าไม่ได้กินทุเรียนเบตงถือมาไม่ถึง
โอเค
แต่ตอนนี้ขอจวนจะถึง
จวนจะถึงแล้วอ๋อ โอเค
นะครับเกษตรนี้นะผมบอกตรงๆนะ
สุดยอด
ไม่มีทุกครั้งเสาร์อาทิตย์ไม่เกี่ยง
ไม่เกี่ยง
วันนั้นผู้ว่ามา ผู้ว่ายังชมเลยว่าโอ้โหเกษตรเบตงนี่สุดยอด
สุดยอดเลยผมเห็นออกข่าวสารในออนไลน์นี่สุดยอดเลย
แล้วมีนะ
ผมเลยต้องมาเจอตัวจริง
มีรูปนะไม่รู้ยังอยู่ไหมนะ จะได้โชว์ยัง
ครับผมนี่คือบรรยากาศแบบเราแบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรกันมาก่อนเลยนะฮะมาเจอ
ไม่รู้ยังอยู่
มาเจอประธานมากินบะหมี่ที่ร้านของประธานแปลงใหญ่
มากินหมี่
เออ
ซึ่งทำฝีมืออร่อยมากเมื่อกี้ท่านผมไม่รู้ว่าท่านเป็นเกษตรกรท่านกำลังทำบะหมี่ให้พวกเรากินเรามาเป็นลูกค้าทั่วไปนี่แหละครับคุยไปคุยมาเสร็จบอกเพื่อนบอกว่าท่านเนี้ยที่กำลังผัดบะหมี่ให้กินเนี่ยเป็นประธานแปลงใหญ่ก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยกันถือว่าโชคดีมากวันนี้
เออ
นะครับผม
งั้นก็
วันนี้ต้องขอบคุณมากนะเกษตรอำเภอผู้ที่นำทางพวกเราให้มาเจอประธานแปลงใหญ่ทุเรียนเบตง
ครับต้อง ครับผม
และอันดับหนึ่งตลอดไป
ครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสุดยอดจริงๆกินต่อ
เอากินต่อ
นี่ให้คุณผู้ชมเห็นครับถ้ามีโอกาสมาเที่ยวเบตง มาเลยแล้วครับช่วงนี้มีผลหมากรากไม้มากมายใช่ไหมครับ นี่แม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใสครับขอบคุณครับขอบคุณครับ